สวัสดีครับต้าเอง ApotaStyle นะครับ วันนี้ต้าก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาพูดคุยกับเพื่อนๆบ้างดีกว่านะครับ กับ MiniReview นะครับ ทุกทีเราจะ ต้าจะเขียนเป็นแบบบล็อกใช่ไหมฮะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาพูดคุยกับเพื่อนๆบ้างดีกว่านะครับวันนี้เรื่องที่ต้าจะมา MiniReview กันก็คือเรื่อง Magic in the Moonlight นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะใกล้ลาลงเข้าไปทุกทีแล้วใครที่อยากจะไปชมต้องรีบหาไปชมมันแล้วล่ะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักมายากลคนหนึ่งนะครับเป็นชายหนุ่มนักมายากลที่มีชื่อเสียงมากๆได้ถูกร้องขอนะครับจากเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยให้ไปช่วยจับไตนะครับคนทรงนะครับที่กำลัง หลอกต้มตุ๋นนะครับตามความชื่อที่เขาเชื่อว่าน่าจะมาหลอกต้มตุ๋นเขานะครับและครอบครัว ทีมของเศรษฐีครอบครัวนี้นะครับพระเอกก็เลยต้อง ย้อนมาที่นี่นะครับเพื่อจับให้ได้ว่าเธอเนี่ย ต้มตุ๋นจริงหรือเปล่าเป็นร่างทรงตัวจริงหรือเปล่านะครับและนั่นเองนะครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนะฮะ เราความรู้สึกต้านะครับ ที่ได้ดูเนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าเอ้ยอยากไปดูเรื่องนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเสียตังค์ไปดูเองแต่ว่าตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะไปดูเพราะว่าชอบในตัว Emma Stone นะครับแล้วก็ Colin Firth อยู่แล้วการันตีฝีมือการแสดงคงไม่ต้องบอกเนาะ แต่ว่า <laughs> ทีนี้เรื่องราวมันน่าสนใจตรงที่มันออกเป็นแบบย้อนยุคหน่อยๆเป็นกลิ่นแบบ เขาเรียกว่าไง ย้อนยุคมันเป็นย้อนยุคแบบทางตะวันตกเขาเนาะรู้สึกต้าด้วย production ที่มันน่าสนใจนะครับรวมถึง2นักแสดงที่ ต้ารู้สึกว่ามีฝีมือทั้งคู่ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าดูมาก ก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้าเข้าไปดูนะครับ หลังจากที่ได้ดูต้าก็รู้สึกว่า เอ้ยเป็นหนังรักที่น่ารักดีอะถ้าตั้งเป็นชื่อไทยก็อาจจะแบบเป็นซีรีส์เกาหลีก็คือจะเป็นแบบ อะไรอะ ในปากร้ายกับยายคนทรงอะไรเงี้ย <laughs> เคยเห็นใน Twitter เนาะเจ๋งดีความรู้สึกคือเหมือนมันเป็นหนังรักอารมณ์แบบ วินเทจอะไรเงี้ยนะครับจะไม่ใช่ยุคของการ ดิจิทัลโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ มัน ให้อารมณ์ที่โรแมนติกนะครับแล้วก็ มีเรื่องของแบบ การหลอกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการเล่าเรื่องก็ เข้าใจนะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันงงตัดไปตัดมา ในมุมอีกมุมนึงก็รู้สึกแบบมันเป็นรักที่นิยายเพ้อฝันไปหน่อยด้วยซ้ำความรู้สึกนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเกิด ถ้าเกิดใครที่ชอบเสพเรื่องรักเรื่องโรแมนติกอยู่แล้วแต่ว่ามันก็น่าจะตอบโจทย์นะเพราะว่าเรื่องรักมันก็ดูเป็นอะไรที่ เพ้อฝันฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้ดูเรามีความสุขเราก็โอเคแล้วเนาะ นะครับ What I get นะครับอย่างที่รู้กันเนาะเวลาถ้ามาอ่าน MiniReview ตาก็คือ เรื่องย่อนะครับความรู้สึกที่ได้ดูแล้วก็ What I get นะครับจะเป็น อะไรที่เป็นแนวคิด ของต้าเองเนาะไม่ได้เกี่ยวกับใครเขานะ <laughs> นะครับความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูสิ่งที่ทำให้ต้าได้คิด สิ่งที่ทำให้ต้าได้คิดอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ต้ารู้สึกว่า คนทุกคนมีหน้ากาก คนทุกคนมี มายากลของตัวเอง คนทุกคนมี ทริคอะไรก็ตามที่เอาไว้ใช้พรางตัว ทุกคนต้าเชื่อว่าอย่างนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมที่ดีหรือแย่ที่สุดต่ำที่สุดหรือสูงที่สุดทุกคน มีด้านที่ตัวเองไม่อยากให้ใครเห็น ทุกคนมีด้านที่ตัวเองไม่มีใครอยากให้แตะต้อง แต่นั่นแหละครับ มันคือ keyword สำคัญของการเปิดตัว ต้าเองต้าเรียนจบด้านสื่อสารการแสดง อาจารย์ต้าจะพูดเสมอมาว่าการเปิดตัวนี้สำคัญมากต่อการเรียนการแสดง นะครับถ้าเราไม่เปิดตัว เองออกมานะครับเราจะไม่มีทาง เล่นเพื่อสัมผัสอารมณ์ ได้ทั้งของ คู่แสดงเรา และก็ตัวเองด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้ต้าได้เรียนรู้ว่าจากที่ได้ดูเนี่ย คนทุกคนเนี่ย ย่อมต้องการการยอมรับ แต่การจะได้มาเรื่องการยอมรับเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฝีมือ ความเก่งกาจหรือ whatever มันคือใจเราเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้การยอมรับสิ่งหนึ่งที่เราต้องการเริ่มต้นคือเราต้องเปิดใจก่อน และทิ้งทุกอย่างที่มันเป็นมายาคติที่มันบดบังเราไว้ เมื่อใดก็ตามที่เราลดมายาคติหรือทิฏฐิหรืออะไรก็ตามที่เราสร้างขึ้นที่มันเป็นเหมือนกำแพงที่บังอยู่ วันนั้นเราจะได้พบใจตัวเอง และวันนั้นอาจจะเป็นวันที่เราได้สัมผัสกับใครสักคนจริงๆคมเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ MiniReview เรื่องนี้นะครับใครที่อยากดู Magic in the Moonlight นะครับ จำชื่อไทยไม่ได้พูดตรงๆนะครับก็ไปหาชมกันได้นะครับ มันเข้าโรงแล้วจนจะออกแล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็รีบไปชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ ไหว้ไม่ได้นะครับเพราะอีกมือถือไม้เซลฟี่อยู่